Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในวันที่ 20 มีนาคม เซียวจ้านได้โพสต์ภาพถ่ายในเหิงเตียน เป็นที่น่าสังเกตว่า ภาพถ่ายของเขาจะถูกตั้งจุดศูนย์กลางไว้อย่างชัดเจน ทำให้แฟนๆ อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ต้นไม้ หอสัญญาณที่สมมาตรเช่นนี้ ผู้ที่ชื่นชอบที่จะอยู่ตรงกลาง ต่างก็ปลาบปลื้มใจกับสิ่งนี้ เซียวจ้านได้ปรากฏตัวในคฤหาสน์ของตำนานจางไห่ ดูเหมือนว่าภาพนี้จะถูกถ่ายโดยปาปารัสซีที่ปีนไปบนหลังคาอีกครั้ง เขาปรากฏตัวในชุดสีเข้ม โดยมีสาวใช้และคนรับใช้ที่อยู่ข้างๆ เขา ที่ดูดีกันทุกคน และในละครเขาก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ ซึ่งดูเป็นธรรมชาติมากๆ เขาทำตัวเหมือนอะไรก็ได้ เขาดูเป็นนักเรียนหนุ่มน้อยทันที เมื่อเขาสวมชุดราชการนี้ รู้สึกเหมือนว่าเขามีความปรารถนาที่จะแก้แค้น ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา และความคมชัดนี้ก็มีเสน่ห์มาก ภาพนี้ร้อนแรงมาก มีคนอ่านสูงถึง 120 ล้านครั้ง อยู่ในรายการการค้นหาที่มาแรงในอันดับที่ 5 นานถึง 11 ชั่วโมง เซียวจ้านดูดีมากกับทุกสิ่ง จากภาพถ่ายของปาปารัสซีก่อนหน้านี้ ชุดที่เซียวจ้านสวมใส่ มีทั้งสีฟ้า สีดำและสีแดง เขาหล่อมากจนไร้ที่ติ ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกส่วนของร่างกายของเขามีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ และเขาก็เหมาะกับราชวงศ์หมิงมาก เขาสะอาดและตรงไปตรงมา เขามีสายตาของนักวิชาการ ท่าทางของเขา ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงโครงสร้างโดยรวมทั้งหมดนั้น หล่อเหลา สง่างามและมีเกียรติ เขามีทั้งนิสัยราวกับนักวิชาการ และความรู้สึกชอบธรรมของครอบครัวและประเทศชาติ เมื่อเขายืนอยู่ที่นั่น มันทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตัวละครของเขามาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียง แม้แต่การมองอย่างเฉยเมยของเขา ก็แสดงให้เห็นถึงความเย่อหยิ่ง สงบและนิสัยที่เย็นชา เซียวจ้านสะดุดตามากจริงๆ ชาวเน็ตบอกว่าเซียวจ้านหล่อมาก ไม่ว่าเขาจะปกปิดร่างกาย เพื่อดูใบหน้าของเขาเพียงอย่างเดียว หรือปกปิดใบหน้าเพื่อดูรูปร่างอย่างเดียว แม้จะอยู่ในที่เบลอหรือภาพเงา รูปภาพของเขาก็ดีมากจริงๆ เซียวจ้านกำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายทำละครเรื่องใหม่ของเขาเรื่องตำนานจางไห่ ไม่เพียงแต่ปาปารัสซีที่เฝ้าดูอยู่รอบๆ ตัวเขาเท่านั้น แต่แม้แต่นักแสดงตัวเล็กๆ ที่มีบทบาทสมทบเล็กๆ น้อยๆ ก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงเขา ตามรายงานที่กล่าวถึงก็คือ จู่ๆ ผู้อำนวยการก็สั่งให้หยุด ไม่ให้เซียวจ้านยิ้มหรือหัวเราะ เหตุผลก็คือผู้กำกับรู้สึกว่าเซียวจ้านดูร่าเริงเป็นพิเศษเมื่อเขายิ้ม และยังบอกอีกว่าเมื่อเขาหัวเราะ มันทำให้โลกดูสดใส ซึ่งไม่เข้ากับตัวละครของเขา ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของ Visual Effect เซียวจ้านจึงต้องกลั้นยิ้มเอาไว้ แต่เหตุผลก็ตลกมากเกินไป เพราะดูเหมือนว่านักแสดงสมทบเหล่านั้นพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสร้างบรรยากาศที่ตลกขบขัน และผู้ชมก็หัวเราะจนปวดท้อง แต่นักแสดงนำอย่างเซียวจ้านถูกขอให้อยู่ในความเงียบ และห้ามยิ้ม หรือหัวเราะ ซึ่งทำให้คนตกตะลึง และนักแสดงสมทบรายนี้ยังกล่าวอีกว่า การถ่ายทำร่วมกับเซียวจ้านสนุกมาก เพราะปกติฉากของเซียวจ้านจะถ่ายทำเสร็จเร็วมาก ไม่เหมือนกับนักแสดงคนอื่นๆ เลยทำให้พวกเขาทำงานเสร็จเร็วขึ้น และกลับบ้านได้เร็วขึ้นอีกด้วย ดูเหมือนว่าเซียวจ้านจะได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการแสดงเพื่อให้สามารถถ่ายทำทุกฉากได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เซียวจ้านยังคงเป็นหัวหน้าที่ใจดีในทีม โดยเขามักจะชวนทุกคนมาดื่มชานม กินของหวาน เป็นต้น เขาเป็นเหมือนเพื่อนๆ ผู้ที่มีจิตใจอบอุ่นที่อยู่รอบๆตัวเรา ผู้อำนวยการซุนฮาวก็เป็นหนึ่งในแขกของเซียวจ้านอีกด้วย เมื่อเร็วๆนี้เขาได้ซื้ออาหารอร่อยๆมากมาย มาให้กับทุกคนเมื่อเขามาเยี่ยมชมการถ่ายทำของเซียวจ้าน ผ่านไปอีก 2 วัน ในวันที่ 14 มีนาคม โยคูก็เข้ามาเยี่ยมชมการแสดง และเลี้ยงชานมทีมงานอีกครั้ง นี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ที่แพลตฟอร์มโยคูเลี้ยงทีมงาน ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกอิจฉาทีมงานนี้มาก เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านเป็นนักแสดงคุณภาพสูง ที่มีทักษะการแสดงที่ดี มีภาพลักษณ์ที่สดใส มีทัศนคติที่จริงจัง และอารมณ์ดีสุดๆ การได้ร่วมงานกับคนแบบนี้ทำให้พวกเขามีความสุขมาก นอกจากนี้สื่อออนไลน์และคนในวงการยังได้รายงานเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่องมังกรหยก ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและจวงตาเฟย โดยบอกว่าผู้กำกับอูจื่อซัวยังได้เผยเซอร์ไพรส์ใหม่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยว่า ปรากฏว่าหลังจากที่เขาได้ดูเวอร์ชันที่ยังไม่มีการเพิ่ม special effect ใดๆแล้ว พวกเขาและคนอื่นๆ ต่างพากันบอกว่ามันน่าทึ่งมาก แม้ในเวอร์ชันที่ยังไม่มี special effect ซึ่งทำให้ผู้ชมตั้งตารอมากยิ่งขึ้น และผู้กำกับอูเจ๋อซัวยังกล่าวอีกว่า เขารู้สึกชื่นชมทักษะการแสดงของนักแสดงที่ทรงพลังทั้งสองคนอย่างเซียวจ้านและจวงตาเฟยเป็นพิเศษ ซึ่งได้แสดงออกในด้านที่ดีที่สุดของพวกเขาออกมา พวกเขาล้วนมีความแข็งแกร่งมาก และการแสดงของนักแสดงทุกคนก็น่าทึ่งมากเช่นเดียวกันสำหรับเซียวจ้านไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับทักษะการแสดงและความแข็งแกร่งของเขา เซียวจ้านประสบความสำเร็จในการสร้างตัวละครคลาสสิกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนมากมาย ภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนหลังการผลิตมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งคาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุด ชาวเน็ตคนหนึ่งได้กล่าวว่า เขาเพิ่งคุยกับเพื่อนในวงการเกี่ยวกับหนังเรื่องมังกรหยก เพื่อนของเขาได้บอกว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จสิ้นแล้ว และอยู่ระหว่างขั้นตอนหลังการถ่ายทำ เขาดูการตัดต่อแบบคร่าวๆ โดยไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษใดๆ และมันน่าทึ่งมาก เขาได้ชื่นชมทักษะการแสดงของเซียวจ้านและจวงต๋าเฟยเป็นพิเศษ ก่อนที่เขาจะดู เขารู้สึกรังเกียจมากที่มีคนกล่าวว่านักแสดงทั้งสองคนนี้สามารถแสดงหนังเรื่องนี้ได้ดีและแข็งแกร่งมาก เขาจึงเข้าไปดูให้เห็นกับตา เขาดูด้วยท่าทีที่อยากจะบ่นและไม่ยอมรับ แต่หลังจากดูหนังเรื่องนี้จบ เขาก็ถึงกับชื่นชมการแสดงของนักแสดงทั้งสองคนนี้ โดยบอกว่าพวกเขาทั้งสองแสดงผลงานได้ดีที่สุดในวงการภาพยนตร์ ทำให้ละครของกิมยง ก๊วยเจ๋งและอึ้งยง มีชีวิตชีวาขึ้นมา และเขาเชื่อว่าหลังจากเข้าฉาย หนังเรื่องนี้คงจะดึงดูดคนได้มากมาย และผู้ชมจะต้องตกตะลึงอย่างแน่นอน ภาพยนตร์เรื่องนี้มีแนวโน้มที่จะเข้าฉายในช่วงฤดูร้อนนี้ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ